โอกาสประสบผลสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ
อืม
มีโอกาสนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือนะแม้กระทั่งถ้าใครยังอายุน้อยๆเนาะมีโอกาสไปเรียนต่อไปนู่นไปนี่ได้รับทุน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์
หมื่นเทวริตครับ
อาจารย์ศรีค่ะการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะท่านสามารถนะคะดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีสิงห์เลยค่ะ
ชาวราศีสิงห์คือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายน หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วลัคนาของท่านสถิตในราศีสิงห์ท่านคือชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ
แคปชั่นของชาวราศีสิงห์นะคะเดือน 11 เด็ดเรื่องครอบครัว
เด็ดเรื่องครอบครัว เดือนนี้เดือน 11 นะครับมาดูกันว่าเรื่องเด็ดๆของชาวราศีสิงห์มีอะไรบ้างครับ
ชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าเด็ดเรื่องครอบครัวมันหมายถึงอะไรบ้างนะชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงจังหวะนี้นะคะครอบครัวนะคนในครอบครัวนะมีโอกาสนะคะหนึ่งนะคะมีโอกาสได้รับชื่อเสียงนะคะมีโอกาสประสบผลสำเร็จในด้านการงาน
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ศรีต้องบอกก่อนนะว่าหมายถึงว่าคนในครอบครัวทั้งหมดนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีชื่อเสียงบางคนซื้อบ้านใหม่นะ
ใช่ ครับ
บางคนได้บ้านได้รถนะคะบางคนโอ้งานดีมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น เราจะมีข่าวดีหรือได้รับสิ่งดีๆหรือมีอานิสงส์ดีๆที่เกิดจากคนในครอบครัวของเราทั้งหมดนะคะสองนะคะถ้าเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์เองก็อย่างที่บอกมีโอกาสได้บ้านได้รถเช่นเดียวกันมีโอกาสประสบผลสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ
ครับ ครับ อืม
มีโอกาสนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือนะแม้กระทั่งถ้าใครยังอายุน้อยๆเนาะมีโอกาสไปเรียนต่อไปนู่นไปนี่ได้รับทุนถือว่าเป็นข่าวดีเป็นโชคดีนะคะเป็นอะไรดีๆในเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้ความสามารถนะแล้วก็เฮงเฮงด้วยเพราะว่าดาวบางดวงของคุณเอื้อมากแล้วก็ส่งผลมากนะคะ
ครับ
รวมทั้งนะคะ สมมติใครอยากได้อยากเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนาะนะคะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศโดยตรงนะอยากทำอะไรในที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือได้รอคอยข่าวบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบต่างประเทศอยากไปเรียนต่างประเทศอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะเพราะงั้นอานิสงส์นี้มากันพร้อมมูลนะคะรวมทั้งอะไรอีกนะหนึ่งอย่างที่บอก
อืมครับ ครับ
บางคนนะมีโอกาสมีชื่อเสียงหรือสังคมสนับสนุน support จนทำให้ช่วงจังหวะนี้การเงินดีมาก อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นสายอาชีพที่เกี่ยวกับทำคอนเทนต์
อืม
สายเทคโนโลยีสายออนไลน์นะช่วงจังหวะนี้คุณมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังสินค้าที่คุณทำ
ครับ
ขยับขยายขายดีมากจนเงินเข้ารัวๆในช่วงจังหวะนี้มันอาจจะไม่ใช่เงินแบบก้อนใหญ่ตุมๆแต่มันจะเป็น
ครับ
step ที่ว่ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนสามารถเป็นกอบเป็นกำได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สองก็คือชื่อเสียงนะคะมีโอกาสแล้วชื่อเสียงนี้จะทำให้สามารถ
อืม ครับ
จะทำให้คุณนะคะได้รับเงินด้วยนะคะเพราะงั้นก็ถือว่าดีในเรื่องเงินเช่นเดียวกันแต่ต้องข้องเกี่ยวกับสังคมนะช่องข้องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสิ่งที่เราไปทำนะคะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมีเรื่องอะไรอีกนะคะมีโอกาสนะคะสิ่งที่อะไรก็แล้วแต่ที่มันนานไปแล้วอ่ะที่เราแบบว่าเฮ้ยเราทำมาก่อนหน้านี้หรือทำงานไปก่อนหน้านี้หรือลงทุนไปก่อนหน้านี้หรือเรียนไปก่อนหน้านี้หรือสอนไปก่อนหน้านี้
ครับ
สิ่งเหล่านั้นควรที่เราจะได้เงินแต่ช่วงก่อนหน้านี้มันไม่ได้นะคะเพราะงั้น
อืม
ถือว่าเป็นโชคลาภหรือลาภลอยก็แล้วกันลาภลอยหรือโชคลาภของเราที่มันเคยไม่ได้หรือเสียก่อนหน้านี้จะย้อนกลับมาสมมติอย่างเช่นเงินค่าตกเบิก
อืม
เงินที่เราควรจะได้นะแต่ว่ามันมาได้ในเดือนนี้อันนี้เป็นต้นนะคะรวมทั้งเรื่องที่ข้องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าทุกขลาภหรือเดินทางไกลก็ได้สมมติใครเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ อือฮึครับ อืม
โชคลาภนะถ้าจะเสี่ยงนะคะอาจารย์ศรีแนะนำหนึ่งต้องเดินทางไกลหรือไปซื้อในที่ไกลๆคุณก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จในเรื่องโชคลาภด้วยเช่นเดียวกันรวมทั้งเซนส์ของคุณนะคะรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวก็จะให้โชคให้ลาภเช่นเดียวกันแสดงว่าช่วงจังหวะนี้ไม่แน่นะอาจจะประมาณว่าหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับบ้านนะคะหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับคนในบ้านจะให้โชคคุณเพราะฉะนั้นถือว่าโชคลาภก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะคะรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับทุกขลาภอย่างที่อาจารย์ศรีบอกนะ
อืม ครับ อ่า
เรื่องเสียหายหายใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับสายมูนะใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรงานแก้ไขนะงานเสียหายหาย งานที่มันไม่เป็นมงคลเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้กลับเป็นเรื่องที่ดีของคุณในจังหวะนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ถือว่าช่วงนี้ดีและเฮงนะคะถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีๆนะคะอ่ะอย่างที่บอกเนาะอาจารย์ศรีบอกแล้วว่ามีหลายเรื่องอ่ะทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าไอ้ที่หลายเรื่องน่ะมีเรื่องไหนที่มันพ่วงนะเรื่องที่ต้องระวังหรือเขาเรียกว่าไม่ควรประมาทไว้อาจารย์เหมือน
อืม ครับ เรื่องแรกครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องโชคลาภอย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับว่าการเดินทางไกลของชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์มีโชคมีลาภ
อืม
นะครับแต่มันมีทริคนิดนึง
อือฮึ
การเดินทางไกลแบบปุบปับฉับพลันอันนี้โชคชัดเจนหรือการเดินทางไปในที่ที่มันทุรกันดารไปยากๆปีนเขา
อ่า อ่า อือฮึ
ข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นเรืออะไรเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมีเกณฑ์แต่
อืม อ่าโอเค
ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือสุขภาพนะครับ
อืม
ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์เจ็บป่วยจากการเดินทาง
อืม
เพราะฉะนั้นต่อให้การเดินทางนั้นปุบปับแต่สิ่งที่ควรจะเซฟตัวเองเลยก็คือการเตรียมตัวการป้องกันตัวไว้ล่วงหน้าสมมุติว่าเฮ้ยจะต้องเดินทางปุบปับเดี๋ยวนี้เลยคว้าวิตามินซีคว้ายาแก้แพ้อะไรคว้าไว้ก่อน
อืมอืม อืม อืมอืม
นะครับยาพารา ยาแก้ไออะไรก็ว่าไปติดไปนะครับเพราะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ป่วยปุบปับฉับพลันจากการเดินทางนะครับอย่างแรก
อืม อืม โอเค
อย่างที่สองก็คือ บริวาร
อืม
ข่าวดีที่เกี่ยวกับบริวารหรือว่าบุตรหลานของเรานะครับต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นบุตรหลานบริวารที่อยู่ใกล้ตัว
อืม อืม
นะครับถ้าเป็นข่าวดีของบุตรหลานบริวารที่อยู่ไกลตัว ถ้าเป็นข่าวดีแบบมีผลประโยชน์ร่วมกันกับเราอันนั้นดี double
อืม
แต่ถ้าเป็นผลประโยชน์หรือว่าเรื่องดีๆของเขาคนเดียวไม่เกี่ยวกับเรา
อืม
ไม่นานจะถึงตัวเรา
อืม
เดือดร้อนไง เขาอาจจะสอบติด หรือว่าสอบเรียนต่อได้แล้วเขาอยู่ไกลๆพี่สิงห์อาสิงห์น้าสิงห์ลุงสิงห์
อืม อืม
เงินขาดเอาแล้วเงินไม่พอ <laughs> สิงห์ support อะไรเงี้ยมันก็มีเกณฑ์แบบนี้เหมือนกัน
อ่าโอเค
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า support แล้วมันไม่คืนกลับมา
เออ
มันก็จะมีเกณฑ์อย่างนั้น
พอร์ตแล้วพอร์ตไปเลยพอร์ตขึ้นไปข้างบน
ใช่ ใช่ กรณีกับครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ ญาติพี่น้องของชาวราศีสิงห์คนใกล้ตัวชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์มีข่าวดีซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับชาวราศีสิงห์ถ้าจะเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์ต้องเป็นบุตรหลานบริวารเท่านั้น
อืม อืม
นะครับเขามีข่าวดี แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเราหนึ่งละ สอง ถ้ามีข่าวดีแล้วเกี่ยวโยงกับตัวเรา
อืม
อาจารย์ศรีไม่ได้แตะเลยนะอันนี้อาจารย์ศรีบอกแค่ว่าเขามีข่าวดีของเขา
อืมอืม อืม
เราได้ฟังข่าวดีกับเขาแต่เมื่อไหร่เขามีข่าวดีแล้วเราไปร่วมไปแจมเป็นเรื่องนะครับครึ่งเดือนหลังมีโอกาสมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับญาติพี่น้อง
อ่า อืม
นะครับโดยเฉพาะญาติพี่น้องใกล้ตัว
อืม
พี่น้องท้องเดียวกันลูกพี่ลูกน้องใกล้ๆกันเนี่ย
อืม
มีเกณฑ์ที่จะมีปากมีเสียงมีปัญหากันสูงมาก
เข้าใจผิดสมมติไปร่วมยินดีแล้วอาจจะพูดนู่นนี่นั่นกัน
ใช่ อื
อิจฉากูเหรออย่างเงี้ยตาย
มอะไรประมาณอย่างนั้น หาว่าเราอยากจะไป
อืม
มีส่วนแบ่งส่วนร่วมต้องบอกว่าช่วงนี้ญาติพี่น้องชาวราศีสิงห์จะมีความรู้สึกกับชาวราศีสิงห์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
การพูดถึงเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเว้นระยะจะค่อนข้างโอเคมากช่วงนี้ญาติพี่น้องก็จะปากแจ๋วนิดนึงอะไรเงี้ย
แรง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 
นะครับเราก็อย่าไปแรงตามเขานะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
นะครับสุขภาพชาวราศีสิงห์นะครับ ระบบทางเดินหายใจไปจนถึงช่องท้องเพราะฉะนั้นพวกกรดไหลย้อนพวกโรคกระเพาะพวกลำไส้ผิดปกติหรือว่าพวกกรดพวกแก๊สต่างๆในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็
อืม อืม
ระมัดระวังเป็นพิเศษกับอีกเรื่องนึงนะครับ ความ คิดมันไม่ใช่ความเครียดนะ
อืม
ช่วงนี้จะคิดแบบฟุ้งซ่านหน่อยโดยเฉพาะช่วงกลางๆเดือนเนี่ยช่วงวันที่10ถึงวันที่20เนี่ย
อืม อืม
มันคิดแล้วมันวางไม่ลง
อืม
มันเอาความคิดไปจับไปยึดกับอะไรบางอย่างแล้วมันฟุ้งไปเรื่อยมันวางไม่ลงทำให้ชาวราศีสิงห์มีปัญหาในเรื่องของการหลับการนอนการกินกันอยู่ที่มันจะบิดบิดเบี้ยวเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
การทำให้ตัวเองเนี่ยผ่อนคลายหรือว่าทานยาบำรุงหรือว่าทานอาหารเสริมอะไรที่ทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นหลับได้ลึกขึ้นอันนี้ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ
อืม ดูแลสุขภาพด้วยโดยเฉพาะช่วงปลายเดือน
ใช่ ใช่ นะประมาณนั้นนะครับ
ขออวยพรนะคะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนาอยากได้เงินทองนะคะอยากได้ชื่อเสียงขอให้สมหวังค่ะ
ครับ ชาวราศีสิงห์นะครับขอให้มีความรักใคร่กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีในครอบครัวนะครับแล้วก็ขอให้กระทำการอะไรนะครับประสบความสำเร็จทุกประการนะครับถ้าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็ขอให้ช่วยกดไลค์นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ใช่ก็ขอให้ช่วยแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องโหราวิวัฒน์ของเราไว้ด้วยนะครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจตรวจดวงชะตานะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะเราของเราหูช่วงนี้นะเป็นยังไงดวงส่วนตัวสามารถติดต่อนะคะมาตามลิงก์ที่ขึ้นด้านล่างให้เลยค่ะ
ครับ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ